สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับ ซี จี คอมกูกากันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Age of Empires ภาค สาม Definitive Edition นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาเทียบท่าใกล้กับฐานทัพของพวกสเปนนะ ซึ่งก็มีเรือสมบัติเต็มไปหมดเลย ซึ่งเราจะต้องทำการยึดสมบัติพวกนั้น เพื่อที่จะได้เป็นเงินหมุนไปที่ The Fountain of the Lake กันนะฮะ ซึ่งตอนนี้พวกเรา เอ้ย The Lake of the Moon ดิ <laughs> Fountain of the Lake ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังสร้างเมืองนะ ก่อนที่จะทำการอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคือสร้างเมืองก่อน แล้วเราจะได้ไปลุยกันนะฮะ ตอนนี้มีเรือประมงของพวกสเปนไหลมานะ ยิงมันครับผม เละเป็นเสี่ยงๆ ตอนนี้ก็ ระหว่างนี้นะ เราก็ต้องช่วยกับนักรบชาวอินคานะ ซึ่งก็ดูแบบแต่งตัวแบบเป็นลายหมากรุกแบบนักฟุตบอลโครเอเชียนะผม <laughs> แต่เป็นสีน้ำเงินนะ ของอันนั้นเป็นสีแดงเนาะ โอเค แล้วผมก็จะให้ชาวบ้านนะ ค่อยๆเก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างอัปเกรดยุคอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค นายไปทางนี้ ส่วนนายไปทางนี้นะ ระหว่างนี้ก็สร้างตลาดครับผม โอเค มีชาวบ้านมาสองคนแล้วนะ ผมก็จะสร้าง อ่า โรงเก็บ โรงฝึกทหารนะ ไป ลุย เฮ้ย แต่ก่อนไปช่วยสะ ช่วย เฮ้ย เสียงอะไร ผมมีเสียงเหมือน อ่า ตึกถล่ม น่าเป็นบั๊กมั้ง โอเค ทหาร ยิง ผมชอบทหารไฮแลนเดอร์มากเลยนะ คือน่าจะแบบเป็นทหารของมอร์แกนเนาะ เพราะว่าเป็นชาวสกอตแลนด์เหมือนกัน แล้วดูดาบปลายปืนเขาดี โอ้โห มันยังกับ bayonet ยุคใหม่ <laughs> ไฮแลนเดอร์นี่ยิงที หกสิบสาม damage นะ เยอะมาก โอเค อ๋อ เมื่อกี้เนี่ยเป็นตึกถล่มของไอ้บาแลกแน่ๆนะ โอเค ผมก็จะสร้าง อ่า อู่ต่อเรือด้วยนะ เพื่อที่จะ เอ่อ ฟื้นพลังเรือของเรานะ โอเค ระหว่างนี้เหมือนจะเราจัดการพวกสุนัขป่าไปหมดแล้วนะ โอเค ขอหัวหน้าไม้เพิ่มครับ โอเค วันนี้เน้นอัปเกรดตัดไม้นะ ถึงแม้ว่าเราจะเก็บเบอร์รี่อยู่ สวยงามเรียบร้อย โอเค เพิ่มไปสอง แล้วก็ขอคูณหอกเพิ่มดีไหม ไม่น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยแกเลียนยังอย่าเพิ่งซื้อ เอาเรือประมงไปหาอาหารก่อนนะครับ สำคัญกว่า แล้วก็เอาลงเก็บม้าครับ ไป ไประหว่างนี้ก็ตัดไม้ครับ นักโทษชาวอินคา ไปช่วยเขาก่อนเร็ว ไป ตอนนี้อัปเกรดยุคเรียบร้อยแล้วนะ ไป ทหาร ไปช่วยช่วยนักโทษชาวอินคาเร็วๆ สวยครับผม
We saw where the Spanish hid their treasure ships.
เรารู้ว่า
We will show you.
เรือเรือสมบัติของสเปนอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราจะพาไปให้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวจะพาให้ไปดูโอเค ก็ตามนี้เลยครับโอ้โห ทำลายแค่หกลำนะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ แต่ว่าเรายึดมาได้ลำหนึ่งเนาะก็เท่ากับ ต้องยึดแค่ห้าลำก็เหลือแหละเอา mortar มาครับผมชอบ
Commandment.
โอเค
Yes.
ไปไปขอเรือประมงครับเรือประมงจับปลาครับจับปลาจับปลา
Yes.
อีกลำหนึ่งลำหนึ่ง โอเคตอนนี้ชาวบ้านก็เก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆนะ จับปลาครับจับปลา นี่เป็นปลาอะไรอะปลาโคตนะผม <laughs> ปลาคอสปลาปลาโคต ก็ไปลงปืนใหญ่ครับ โอ้ ลมไม้กันจ้าละวันเลยทีเดียว น่าจะแค่นี้คงพอแล้วล่ะนะเดี๋ยวเอาแกเลียนอีกสักลำหนึ่งอะ เพื่อ ความชัวร์ เราจะได้ครองหน้าน้ำแห่งนี้นะ แจ๋วครับ ก็อัปเกรดทหารครับผม โอเค มอต้ามาแล้วนะ ไปไปไป เอาเอาเดินช้าเดินช้าเดินช้า เดินช้าก็เปลี่ยน stance ครับผม ไป Highlander นี้ดูดิเป็นทหารแบบใส่กระโปรงนะครับผม <laughs> ตามวัฒนธรรมของชาวสกอต ไปยิงเลย จระเข้ตัวเดียวอย่าไปกลัว สวยครับไปเก็บมา นี่มีเรือจอด อยู่นะ ภารกิจหลักของเราก็คือยึดเรือให้ได้สิบลำเอ้ยหกลำ <laughs> ไม่ใช่สิบหกหกลำแล้วก็ทำลายป้อมของพวกสเปนนะผมก็ประมาณนี้แล้วก็ฆ่าเดลกาโดนะก็น่าจะเป็นบอลนี้แหละเนี่ย มีออร่าอยู่นะไปเดี๋ยวเราจะจัดการมันเนาะ ก่อนอื่น ช่วยกันปลดปล่อย นักโทษก่อนนะครับ ไปอ่าแล้วก็มีอลิซาเบธแรมซี่มาด้วยนะ ที่เรียกว่าลิซี่ใช่ไหมเออ skill เขาก็คือยิงสร้าง damage รุนแรงนะ โอเคแล้วก็ขอเอานี่แล้วกัน นักดาบนะฮะ มาตรงนี้แล้วก็ทหารม้าครับ เอา Lancer ไว้ฆ่า infantry เนาะ ตอนนี้เงินเราไม่ค่อยมีนะเพราะว่ายังไม่ได้ยึดเรือสมบัติอะไรมากมายนะแต่ว่าอีกไม่นานก็เดี๋ยวจะเยอะแน่นอน ตามนี้ก่อนเลยมา นี่ครับได้เรือมาละ เดี๋ยว
Yes.
เรือลำนี้สามารถจ้าง buccaneer ได้นะเป็น ตัวสลัดในโลกใหม่นะครับผมไป ยิงมัน
Imeniso.
น่าจะไม่กี่นัดมั้งคุยพัง
Commandment.
โหสามนัดเหลือห้าร้อยนะ damage ทีละห้าร้อยเฮ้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 ยผมเห็นผมเห็นศัตรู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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไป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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อย่าไปยุ่งกับมันอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน
Ewol. Yes.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอย่าไปยุ่งกับมัน เข้ามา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  ชาวบ้านชาวบ้าน กลับเข้ามาก่อนกลับเข้ามาก่อน โอ้โหลิซี่โดนลุมนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่างมันเดี๋ยวเราค่อยกลับไปช่วย เอ๊ะเดี๋ยวนะ mortar เราเสียไปหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับกลับไปสร้างใหม่ก็ได้ เอ่อไปกลับไปทำงานครับ
Korea.
นี่ mortar อยู่นี่แต่ว่าเงินยังไม่พอนะ ขายขายขายเนื้อขายเนื้อโอเค นี่มาละ เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นกวางขึ้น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  เมื่อกี้ใครทำลิซี่ครับผม มันต้องได้รับการชดใช้นะ ดีขึ้นไปเลย โอเค เอ่อเดี๋ยวนะผมเห็นแวบๆนี่เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนผมเห็นนี่นี่สเกลสเกล เข้าฐานศัตรูไป เอาโดนโดนบังครับบนโดนบังไปไปไปเปิดแมปครับผมต้องการคนสอดแนมนะ ขออีกขออีกขออีกได้ไหมขออีกได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับผมบ้านเต็มเออเขาเรียกว่าอะไรนะ population reach นะ ยิงมันดิ จะมีป้อมไหมตรงนี้ ไม่มีแต่มีปืนใหญ่วะ <laughs> โอ้โหแล้วเราก็เราก็เจอกับ เอ่อฟอคอนเน็ตนะเอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ ตีมันตีมัน นี่เนี่ยสวยครับมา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วก็โดนโจมตีอีกแล้วนะ
Yes.
โดนโจมตีอีกแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนเร็วเร็วโอเคแล้วก็เรือลำนี้เป็นของเราไปแล้วนะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไปไปยิงยิงมันยิงมัน อันนี้อันนี้ โอเคส่วนมอร์แกนเก็บสมบัติสวยมาสวยงามมากแล้วก็ เอาอะไรดี อ๋อทหารดาบนะทหารดาบแล้วก็ชาวบ้านครับสร้างบ้านให้หน่อยสิเพราะว่า population reach ไปแล้วนะ limit ไปแล้ว ผมให้ห้าลำเอ้ยห้าหลังเลยแล้วกันแล้วก็ ไม้ครับไม้ ไปยิง โอ้ถล่มเลยนะ ก็ หอคอยครับจัดการมัน น่าจะยิงประมาณสี่นัดก็ระเบิดแล้วนะ เดี๋ยวทำลายลงฝึกทหารของพวกมันด้วยครับ เว้ยเรียบร้อย
This ship is ours.
เรือเป็นของเราแล้วสวยงาม โอ้โห
Stop them! They are taking the king's gold.
หยุดมัน มันกำลัง เอาทองของกษัตริย์ไป โอ้โหไม่มีใครหยุดเราได้ครับผมถ้าผมมี
Commandment?
มอต้านะ <laughs> เอาละอ่ะทหารต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Minister.
กำลังเสริมกำลังเสริม กำลังเสริมกำลังเสริมจ่าอยู่ไหนจ๊ะ โอ้โหมันเอา musketeer มานะ musketeer ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็น unit ออยต้าทหารมานะ ยิงมันยิงมันยิงมันโอ้โหโดน โดนลุมขนาบนะ โอเคโอเคสวยครับสวยสวยเอาเอามีมีตามมาหนึ่งคนนะแต่ว่า ไม่น่าทันนะครับ เละเทะ <laughs> ไปไปไปทหารทหารดาบไปเสริมกำลังหน่อยเร็ว คนหอกดีไหมไม่ดีนะเอา ฮุซาไปช่วยดีกว่า ก็อัปเกรดด้วย ไปครับไปครับไป ไปไปไปดูหน้าน้ำแถวนี้สิว่ามีอะไรน่ายึดบ้างนะ ตรงนั้นมีป้อมครับ ยิงมันเลย ยิงมัน โอ้โห แรง Musketeer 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 โจมตี เรียบร้อยครับผมโดนหินเหวี่ยงใส่ตาย <laughs> อันนี้อะไรอะ อ๋อมี เฮ้ยเข้าไปเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยจัดการมาดิจัดการมาดิ มีเรือชาวประมงมาผ่านแถวนี้นะ โอ้โหแรงมากแรงมากครับฮุซา ไปไป สมทบกับกองทัพที่ตั้งอยู่นะเฮ้ยมีเบลูก้าอ้าว
Ready? Yeah. Yes.
ตรงไหนตรงไหนศัตรู แป๊บแป๊บ เอาอันนี้ไว้หน่วยที่หนึ่งเพื่อที่จะจะได้จัดทัพง่ายๆนะ ยาคุยาคุสงสัยอยากมีแลคโตบาซิลัสอยู่ในท้อง <laughs> ตอนนี้เงินเราสองพันแล้วนะเยอะมาก สามารถซื้ออาหารได้สบายๆเลย จัดการมันจัดการมันจัดการมัน โอเคเอาสิบคนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปยุ่ง ให้มอต้าจัดการนะ ไม่ต้องยุ่งครับให้ ให้ปืนใหญ่จัดการครับเฮ้ยชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านอย่าให้เขาผ่านไปได้ ไปก่อนไปก่อนถอยก่อนโอ้โหโดนยิงนัดเดียวตายเลยเนี่ย นักโทษอินคาเราไม่ค่อยทนกับลูกปืนเท่าไหร่นะ
We've captured another ship.
เรียบร้อยครับผมเฮ้ยตอนนี้เราได้ เรือมาอีกลำหนึ่งแล้วสวยงาม
E
ต่อครับต่อต่อ
Imeniso.
We need to capture just one more treasure ship.
ขอเรือตอนนี้เหลือแค่ลำสุดท้ายลำเดียวแล้วนะ ผมคิดว่าผมจะเอาเรือลำสุดท้ายเนี่ยคือไม่ลำนี้ก็ลำนี้นะแต่ต้องจัดการเดกาโดก่อน
Imeniso. Imeniso.
<laughs> ผมจะปิดฉากมันเร็วๆนี้แหละ อ่าเจอป้อมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชาวบ้านทำไมเดินมาตรงนี้กันเยอะจัง จริงๆผมสามารถอ่าเอากองทัพเนี่ย มาปลดปล่อยเรือสมบัติตรงนี้ก็ได้เลยนะแต่ว่าไม่ดีกว่า ผมจะ จัดการ ป้อมตรงนี้แล้วก็จัดการเดลกาโดด้วยนะเอาให้ครบ ไปกำลังเสริม มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ มานี่ครับมานี่ครับมานี่เลยครับ อย่ามัวช้าๆครับ easy easy มานี่สิ ยิงไอ้เข้ เรียบร้อยเก็บสมบัติครับ <laughs> ว้าว โอเค
Come on, ready?
มา อีกอีกอันหนึ่งอันหนึ่ง
Lewis!
เห็นเป็นคนชอบสมบัตินะผมเลยให้ไปเก็บสมบัติซะหน่อย สร้างอะไรเพิ่มดีไหมไม่ไม่ต้องสร้างแล้วมั้ง อ่ะอันนี้ดีกว่าให้ยิงแรงขึ้นนะ เผื่อได้จะต้องไปปะทะกองทัพเรือ
Commandment?
โอเคตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้าป้อมของมันแล้วนะ ยิงครับ แปดพันห้านะ hit point มานู่นแล้วมานู่นแล้ว จู่โจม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  อย่าให้มันพังปืนใหญ่เราได้ โอ้โหทนอยู่นะทนอยู่นะโอเค ตอนนี้เลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วนะ ตรงนี้เป็น เป็นบ้านของใครเคยบ้านของ นักรบอินคานะ ผมจะไม่ขอไปยุ่งแล้วกันเนาะ เพราะมันอยู่นอกเส้นทาง <laughs> เรียบร้อยถล่มแล้วนะผม อ้าวนี่อะไรใครตายโอ้ทหารเราเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันกำลังมาทางนี้ครับมันกำลังมาทางนี้ แต่ไม่น่าจะรอดนะผมโดนแน่ ไปครับไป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  อืม ตรงนี้มีอะไรเอ่ย เราน่าจะเอาเรือมาล่องมาตรงนี้ได้หืมหืมเสียงอะไรโอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน เรือปืนใหญ่ครับผมเรือปืนใหญ่ Falconet ยิงสิ Falconet ยิงสิโอ้โหไล่หลังเรามา mortar mortar ยิงมาเลย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยต้องเจอ galleon เราแล้วล่ะ เรือเราเรือเราจัดการมันจัดการมัน บวกด้วย mortar ลุมครับลุม ยิงมันยิงมัน โอ้โหเรือระเบิดไปหนึ่งลำนะ เอ้ยเอ้ยอย่าไปอยู่กลางน้ำโอ้หาเรื่องตายนะเมื่อกี้ galleon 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 ยิงมัน galleon เอาให้เละเอาให้ถล่มเอาให้ถล่ม ยิงเข้าไป ระเบิดครับผมโอ้โหไม่เหลือครับผม ทำลายทัพเรือให้หมดทำลายทัพเรือให้หมด ไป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 เข้าไปเลยเข้าเลยเข้าเลย โอเคต่อไปผมจะไปฆ่าเดลกาโดเลยนะ ด้วยทัพทั้งหมดที่ผมมีนะจะเทเข้าไปเลย มันไม่น่ารอดแล้วล่ะ ชาวบ้าน จัดการเขา โหเรือเราเละไปประมาณสามสองสามลำนะ แต่พวกมันก็ไม่เหลือแล้วนะตอนนี้ โดนครับผม โอเค เราก็ยิงท่าเรือครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปทำไมเข้าไปทำไมออกมาออกมาออกมาไม่งั้นตาย เข้าไปทำไมออกมาออกมาออกมา นี่เนี่ย ล่อมันออกมาครับนี่เนี่ยนี่เนี่ยเรียบร้อยตายครับ แล้วก็ตรงนี้มาทางนี้ครับ โอเคเรามี mortar ห้าอันถ้วนแล้วนะตอนนี้ไป ผมจะยิงบ้านแล้วก็จะล่อให้ เจ้าเดลกาโดนี้ออกมานะ คุณเห็นเลยไหมครับเห็นเลยไหมครับ ฮุซาครับผมฮุซา ตาย อย่าเข้าไปลึกอย่าเข้าไปลึกเดี๋ยวตายครับอย่าเข้าไปลึก อย่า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 แหลมอย่าแหลมอย่าแหลม สวย ระเบิดเข้าไปเอาให้เละ มีทหารคนไหนอยากจะเข้ามาช่วยไหมไม่มีนะ กระหันลมกระหันลมพัง เรียบร้อยครับโอ้โหเละ ต่อไปเป็นบ้านครับผม ศัตรูมาแล้วศัตรูมาแล้วศัตรูมาแล้วเรียงแถวมาแล้ว พร้อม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  พร้อมต้านพร้อมต้าน ยิงมันยิงมัน อือหือบ้านเหลือไม่โดนไม่กี่นัดก็ล่วงนะ อีกที่ สวยครับผมพังครับโอ้โหตอนนี้ shipment ผมมาเป็นสี่อันแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลย เข้าไปใกล้ครับเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ มาแล้วมัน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 มาแล้ว
Ready? Yes.
ยิงกันมัน โอเคไอเดกระโดงวิ่งมาแล้วครับ โอ้มันมันขนาบเรามันขนาบเรา
Igual.
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว มอร์แกนมอร์แกน มอร์แกนมอร์แกนตรงนี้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  เดี๋ยวกระโดดอยู่นั่นครับเดี๋ยวกระโดดอยู่นั่นจัดการมัน อือหือโดนลุมโดนลุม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 
The treasure fleet is ours.
เหลือสมบัติของเราแล้วเฮ้ยฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนโอ้โหโดนโลโก้พัง โอเคน่าจะตายแล้วนะผม โดน <laughs> โดนไอคอนบังนะ แหมนึกว่าจะฆ่าเดกาโดก่อนโอ้โหมันพังป้อมก่อนวะปืนใหญ่ใกล้ไปไม่เป็นไรนะ ถือว่าทำภารกิจเสร็จลุล่วง The True Enemy ศัตรูที่แท้จริงของเรา จะเป็นใคร เฮ้ยซาฮิน
So, Sahin,
เอาละซาฮิ นดูเหมือนว่าเพื่อน
it seems your Spanish friends have left you here to die.
ชาวสเปนนายจะทิ้งนายไว้ข้างหลังนะเนี่ย
If you kill me,
ถ้านายจะฆ่าข้า
there will be no one to stop the Circle of Ossus.
ก็ไม่มีใคร อยู่ Circle of the Ossus ได้หรอก
Well done,
ทำดีมากมอร์แกนตอนนี้เรือ สมบัติของเราแล้ว
The treasure fleet is ours, and my men control the lake.
ตอนนี้คนของข้าจะควบคุมทะเลสาบเอง
I will warn you, as I warned a conquistador,
ข้าขอเตือนท่านนะ คอนค สตาดอร์
the Lago del Luna is an elder power.
ลูน่า Lake Lake of the Luna เนี่ยเป็นพลังก่อแก่อย่าไปยุ่งกับมันมอร์แกนทำไมเจ้าพวกคน
Do not trifle with it. Morgan, why is that savage still alive?
เถื่อนนี่ยังอยู่ล่ะ
The Inca prisoners helped us against the Spanish.
นักโทษ ชาวอินคาได้ช่วย เราต่อต้านพวก
It makes no sense to kill them.
สเปนิช เราไม่ต้องฆ่าเขา หรอก
I am Knight Commander,
ข้าคือผู้ผู้
and you will follow my orders.
บัญชาการอัศวิน และเจ้าต้องทำตามคำสั่งข้า
Execute the Turk
จัดการเจ้าพวกเติร์ก
and the others,
และคนอื่นให้หมด
and rendezvous with me
แล้วก็เจอกันที่ The Lake โอ้ Lake of the Moon โดนคลองอยู่นะ
Do you see it now, Frank?
ตอนนี้เห็นหรือยังเฟ รก
You have been tricked.
นายโดนหลอกแล้ว
Silence!
หุบปาก
Open your eyes.
แหกตาดู สิ
The Circle of Ossus wants the lake because they think it is the fountain of youth.
พวก Circle of the Ossus น่ะ ต้องการยึด ทะเลสาบเพราะมันคิดว่ามันคือ Fountain of Youth
All I have been doing is trying to keep it out of the hands of the Circle.
สิ่งที่ข้าทำมา ตลอด ก็คือปกป้องสิ่งนั้นให้พ้นจากเงื้อมือ ของพวก The Circle แล้วก็คนอย่างอา
And Alain Magnan.
เลนแมกนัน
What are you saying?
ที่จะพูด เรื่องอะไรกัน
Alain has given his whole life to this knighthood.
อาเลนได้มอบอุทิศชีวิต ทั้งหมด
He's no member of this circle.
ให้กับภาคีอัศวิน เขาจะเป็นสมาชิกของ
Morgan,
The Circle ไปได้ยังไง
it makes sense. Alain left you to fight the Spanish while he raced ahead to the lake.
มอร์แกน อาจจะเป็นไปได้นะอา เลนน่ะได้ปล่อย ให้เราสู้กับพวกสเปนอย่างตามลำพังในขณะที่เขาก็พยายามที่จะมุ่งหน้าไปที่
He's been using you.
The Lake มันกำลังหลอกนาย
Release him!
ปล่อยเขาซะ
I don't trust either of you,
ข้าไม่เชื่อใจใคร
and I do not know what to make of Alain's actions.
ทั้งนั้น
I'll see this Fountain of Youth and make my decision then.
ข้าไม่รู้ว่าอ เลนต้องการอะไรแต่เราต้องไปที่ Fountain of Youth แล้วข้าจะตัดสินใจอีกที อ่าศัตรูแท้จริงก็คืออาเลนนะผมผู้ที่เป็นเจ้านายของเรานั่นเอง โอเคตอนนี้ผมขออ่านี้แล้วกัน ไปไวๆนะ แล้วก็ ปลดล็อกครับ ไป มอร์แกนลิซี่แล้วก็ไซฮินได้ทำการมุ่งหน้าไปที่ Lake of the Moon อาเรน่ะได้ทรยศ Knight of the Saint John แล้วอย่างนั้นเหรอ Lake of the Moon โอ้โห เพียบ อัศวิน ดูนั่นสิ
There are knights all around the lake.
อัศวิน เต็มไปหมดเลย
Not just knights.
ไม่ได้แค่อัศวินหรอก
The Circle.
พวก Circle ก็มา
See the white animals?
เห็นสัตว์ผิวขาวไหม
See the men with Alain?
เห็นคนที่อยู่กับอเลนไหม
They are Bone Guard,
มันคือบอนการ์ด
the Circle's elite soldiers.
ทหารของ The Circle ทหารมือดีด้วย
This is Knight's business now.
นี่เป็นเรื่องของ อัศวิน
Alain made me a pawn in this Circle's game.
อ เลนพาข้าเข้ามาอยู่ในเกมแบบบ้าๆ
He's betrayed the Knights of Saint John, and he'll answer for it.
นี่ มันได้ทรยศ Knight of Saint John แล้วตอนนี้มันต้อง ชดใช้
If you want revenge, keep him from getting his prize, the fountain's water.
ถ้าเจ้าอยากจะอยากจะล้าง แค้น นายต้องจัดการสิ่งที่มันต้องการ
What are you saying?
Fountain Water
Destroy it.
หมายความว่าไง ทำลายมันซะ
It is the only way.
นี่คือทางเดียว
You cannot leave the Fountain of Youth in the hands of such men.
อย่า ปล่อยให้ Fountain of Youth ไปอยู่ในคน อยู่ในมือของคนแบบนั้นได้เด็ดขาด
We can make a few fire ships, but I am low on black powder.
ตอนนี้ เราสามารถทำเรือไฟ ได้แต่ว่าข้าไม่ค่อย มีดินปืน
I am Ottoman.
เฮ้ยข้าเป็นคนออตโตมันนะ
I have more than you could possibly ever use.
เว้ย มีต้องมี มากกว่าที่แกต้องการอีก
Fetch that powder, Sahin.
โอเคงั้นเอามา
We're gonna need all of it.
เราต้องการใช้ทั้งหมดเลย ดูเหมือนว่าเราจะต้องจับมือกับไซฮีนโจรสลัดนะฮะ ไซฮีนกับพวกโจรสลัดเพื่อที่จะทำลาย The Circle นะ ตอนแรกผมนึกว่า Circle เป็น อะไรก็ไม่รู้อะแต่สุดท้ายอ๋อเป็นมันเป็นกลุ่มคนนี่เองนะ แล้วผมก็ไม่รู้จะแปลมันเป็นยังไงแบบ เป็นพวกวงจรวงเวียน พวกสมาคมอะไรงี้เปล่า ผมก็ ทับศัพท์ไปเลยแล้วกันนะ Fountain of the Youth นะผม น้ำพุแห่งความ
Ram the fountain with a fire ship!
ใหญ่ โอเค ชนน้ำพุด้วยเรือไฟของเราเลย เอาเรือไฟไปชนน้ำพุ เลยนะ
The Circle have built a huge fixed gun on the cliff above the Lake of the Moon.
พวก The Circle เนี่ยได้สร้าง fixed gun ขนาดใหญ่แล้วอยู่
Aye, and we're gonna capture it.
ตรงๆแถว หน้าผาของทะเลสาบ โอเค งั้นเราต้องไปยึดนะ แต่ก่อนอื่นผมต้องเอาคนออกมาก่อน เพราะว่าปืน fixed gun นี้มันยิงไกลมาก หนักด้วย โอ้โห มันยิงที โอ้โหหนึ่งร้อย damage เลยเหรอ โอ้โห ระเบิด แค่นี้เองนะทำ damage ไปนิดเดียว โอเคครับผมนั้นผมขอพักคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผม ซี จี คอมปูกาขอลาไปก่อนนะ นั่น โอ้โห โดนยิงอีกแล้วนะ น่าจะโดน fixed gun ยิงจริงด้วย โอเคครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป วันนี้ ซี จี คอมปูกาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ วู้ฮู้ เฮ้ย ได้ใช้ Janissary ป่ะ